Love love ค่ะ เนาะขอบพระคุณมากค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจยายเล็กทุกบ่อยทุกบ่อย เพื่อนกันไม่ทิ้งกันใช่ไหมคะ เพื่อนกันต้องรักกันตลอดไปนะคะ มาสุกมาพักมาดึง มาอยู่ยายเล็กในเด้อค่ะ คุณจุฑามาศค่ะ ยายเล็กอยากเดินไปไกลๆค่ะ อย่าเดินไปสู่ จุดมุ่งหมายที่ยายเล็กตั้งเอาไว้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่ในนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ คุณจุฑามาศเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกัน ต่างคนต่างก็มาผลักมาดึง มาซุกกันไปนะคะ แล้วเราจะเดินกันไปอย่างฝูงม้าลายค่ะ แล้วทุกท่านก็จะประสบผลสำเร็จไปด้วยกันเนาะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็อยู่ข้างบนด้วย คุณยายคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณยาย มาเด้อค่ะพี่น้อง ไอศครีมค่ะ Mix fruit ice cream yummy yummy อร่อยค่ะ my friend อร่อยค่ะ Thank you so much my friend thank you so much ยายเล็กก็บอกไปสละค่ะมีหมู่ภาษาอันต่างประเทศมาเนาะเพิ่นก็สิพอฟังหูเรื่องหูเล่าแน่อยู่เนาะค่ะเนาะ yes no okay thank you นี่สี่อย่างนี่จำให้ได้ค่ะพี่น้องเว้าไปเลยค่ะมีเพื่อนต่างชาติมาเนาะค่ะเนาะ เออ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไอศครีมค่ะ คุณพายุ ไอศครีมผลไม้ค่ะ ไอศครีมผลไม้รวม แก้วมังกรอะโวคาโด แล้วก็ อินทผลัมค่ะ mix กัน mix เข้ากับ ไอศครีมกะทิค่ะ ไอศ coconut ice cream <laughs> แซ่บค่ะ อร่อยค่ะ แซ่บหลาย ข้าวแลงคือสิบ่ถามหาละค่ะมื้อนี้ อิ่มแล้ว คุณอัมพิกา สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะวาสนาขอบพระคุณนะคะ คุณอัมพิกา ขอบพระคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กเนาะขอบพระคุณนะคะ Love you love you so much และเพื่อนๆทุกท่านค่ะ Love you to sky <laughs> สโลแกนเนาะสโลแกนของสายการบินไทยยายเล็กอันขออนุญาตนำมาใส่อยู่บ้านยายเล็กในเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อ อร่อย แซ่บ แซ่บหลาย ผมเป็นลูกของ อัมพิกาครับ <laughs> บอกครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ เด้อที่มาให้กำลังใจยายเล็กเด้อค่ะ เด้อทักทายกันนะคะป้าแมวสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะป้าแมวค่ะ มีแนวมาอวดคนไกลอีกแล้ว ไอศครีมค่ะป้าแมว ไอศครีม mix fruit ice cream ค่ะป้าแมว อะโวคาโด แก้วมังกร แล้วก็ อินทผลัมค่ะ mix กับไอศครีมกะทิค่ะป้าแมว อร่อยอยากบอกไม่ถูก บอกไม่ถูกต้องลองทำทานเองค่ะ ถึงจะทราบว่าอร่อยนะคะป้าแมวทำเองที่บ้านไม่แพง เพื่อนบอกว่าตะกี้นี้อยู่ไหนนะคุณพายุใช่ไหมคะ บอกว่าอยู่ ภูเก็ตอยู่ภาคใต้อะแพง250 บาทเลยแก้วหนึ่ง เนี่ยยายเล็กซื้อไอศครีมมาแค่30 บาท ไม่ได้ทำเองนะคะ แล้วก็มีผลไม้อยู่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็มาทำทาน อร่อยมากค่ะป้าแมว อร่อยมากค่ะ มาค่ะ อร่อยจริงๆ เดี๋ยวยายเล็กจะใส่นี่เข้าไปอีกค่ะ แซ่บอีหลีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันมาทานด้วยกันค่ะ มาค่ะมาค่ะ